สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะครับในการทำท่า plank นะครับหรือว่า planking นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำกันไปแบบ step by step เลยนะครับท่า plank เนี่ยก็เป็นท่าที่เน้นในเรื่องของการบริหารแกนกลางลำตัว แกนกลางลำตัวก็หมายถึงว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องหน้าท้องด้านข้างด้านหลังนะครับก็คือท่านี้เนี่ยมันจะออกแรงเกร็งอ่าไม่เหมือนกับท่าอื่นท่าอื่นมันจะขยับตัวนะครับท่านี้เกร็งค้างไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับโอเคท่า plank นะครับให้เราเริ่มจากอยู่ในท่าคว่ำตัวนะครับคุกเข่านะครับอ่าคุกเข่าไว้นะครับ ดีครับแล้วก็มือนะครับอ่าวางโดยที่เวลาเราวางมือเนี่ยสังเกตนะครับว่าตรงนี้เนี่ยข้อมือข้อศอกแล้วก็หัวไหล่เนี่ยจะอยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้นะครับเพื่อน้ำหนักจะได้ถ่ายเทลงมาให้ถูกต้องครับเสร็จแล้วขาทั้งสองข้างเนี่ยพอเราเซตได้หลังตรงนะครับหลังไม่โก่งหรือไม่แอนจนเกินไปนะครับเราก็เหยียบขามาทีละข้างใช้ปลายเท้าจิกไว้กับพื้นนะครับอีกข้างหนึ่งครับอ่า อ่าแค่นี้เองครับเวลาทำท่า plank เนี่ยก็ไม่ได้ยากครับโดยที่ให้ตัวตรงคือตั้งแต่หลังคอหลังสะโพกนะครับแล้วก็ขาข้อเท้าเนี่ยจะอยู่ในแนวเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับพยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะครับท่านี้นะครับเท่านี้เองครับแล้วเราก็ทำค้างไว้เริ่มต้นอาจจะสามสิบวินาทีก็ได้นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวพักก่อนนะครับโดยที่ท่านี้เนี่ยก็จะมีระดับความยากง่ายด้วยนะครับถ้าเรารู้สึกว่าทำ plank แล้วมันแบบยากไปสักนิดหนึ่งครับง่ายสุดนะครับก็จะเป็นทำ kneeling นะครับใช้เข่าใช้เข่าวางแล้วก็ทำ plank อ่ะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ ก็คือเราจะใช้เข่านะครับวางครับมือเหมือนเดิมครับวางนะครับเป็นแนวเส้นตรงแล้วก็ดันสะโพกลงครับโดยที่เป็นแนวเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับเป็นแนวเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับ หลังคอหลังสะโพกเข่าจะเป็นแนวเส้นตรงเหมือนไม้กระดานอย่างนี้ครับทำค้างไว้อันนี้เป็น kneeling ครับถ้ายากขึ้นก็เป็นท่า full plank ปกตินะครับอ่ะยกเข่าขึ้นเท่านี้เองนะครับแต่ถ้าอยากยากขึ้นกว่านี้อีกนะครับเราลดระยะให้สั้นลงครับใช้เป็นข้อศอกครับ elbow plank อ่าข้อศอกตั้งมาครับแล้วก็เหยียดปลายเท้ามาสองข้างนะครับเหมือนเดิมครับคอหลังสะโพกต้นขาข้อเท้าเนี่ยเป็นแนวเส้นตรงเกร็งหน้าท้องไว้นะครับอันนี้เป็นสามระดับนะครับให้ศอกอยู่แนวเดียวกับหัวไหล่เท่านั้นเองนะครับอ่าเยี่ยมมากๆเลยโอเคข้อควรระวังครับพักก่อนครับข้อควรระวังในการทำท่า plank เนี่ยที่หลายๆคนมักจะผิดพลาดก็คืออันดับแรกเวลาทำแล้วไปครับอ่าลอง elbow plank มาครับ คือก้นจะโด่งบางคนเนี่ยก้นจะโด่งอย่างนี้มากๆเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับอ่ามันก็จะเกร็งหน้าท้องน้อยลงหรือว่าบางคนเนี่ยไม่เกร็งหน้าท้องไม่ออกแรงเลยหลังแอนมากๆอ่าหลังแอนมากๆกดลงไปเกือบติดพื้นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ทำให้แรงกดที่หลังก็จะเยอะนะครับไม่เราไม่เกร็งตัวเพราะฉะนั้นเกร็งตัวเก็บหน้าท้องมานะครับอ่าม้วนสะโพกเล็กน้อยนะครับอ่าเพื่อช่วยในการทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องออกแรงนะครับเท่านี้เองนะครับโอเคนะก็เป็น เจาะลึกในเรื่องของท่าแพลงง่ายๆครับยังไงเวลาเราทำเนี่ยถ้าทำท่าออกกำลังกายได้ถูกมันก็จะทำให้เราได้ประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ